สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่ดูในคลิปของ Xavier Entertainment นะ แล้วนี่คือเกม Final Fantasy ภาค สิบห้า Episode Duscae ในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วฮะ คือเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าฮะ มาเข้าเกมเลย แป๊บนึงฮะ ซึ่งในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ที่เรารู้มาครับ ปรับปรุงเรื่อง frame rate แล้วก็การโจมการโจมตีแบบใหม่ที่แบบว่าสามารถล็อกเป้าได้แล้ว แล้วก็ เอ้ยหลายอย่าง แล้วก็มุมคือการเลื่อนเลื่อนของตัวละครแบบว่ากด R เลื่อน R ไอ อาร์ สาม อะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ย มันทำได้เร็วขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งครับที่เด็ดที่สุดก็คือเราสามารถตบ monster กลางกลางน้ำได้ก็คือตัวคล้ายๆไดโนเสาร์อ่ะเออไดโนเสาร์จมูกหมู แหมต้องก็ต้องชื่อตั้งชื่ออย่างนี้นะไดโนเสาร์จมูกหมู ไม่รู้จะจริงหรือเปล่าอะเดี๋ยวต้องลองมาดูกันแล้วกันฮะ แต่เขาบอกอะไรน่าสนใจมากฮะเพราะว่ามันปรับปรุงอะไรหลายอย่างในจากเวอร์ชันแรก ซึ่ง Square Enix เนี่ยเขาบอกว่า คือเขารู้ยังไงก็มันไม่ตรงใจคนอยู่แล้วจริงไหมล่ะ ดังนั้นก็ส่งอี demo demo ตัวนี้มาให้แบบว่าทดลองเล่นก่อนนะฮะ ถามว่าโอเคไหมดี คืออย่างเงี้ยให้ทดลองเล่นแล้วก็บอกอะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ คือปรับปรุงก่อนที่เกมเวอร์ชันจริงจะออกมา เพราะว่าเท่าเกมแบบ คืองี้ครับเกม Final เนี่ย พวกทีมพัฒนา Final เนี่ยไม่เคยผลิต Final แนวนี้ ปกติมีแต่พวก turn-based อะไรอย่างงี้ไงแต่นี่เป็นแนวใหม่ อ่ะ มาดูครับว่าเลื่อนเร็วขึ้นไหม อุ้ยเร็วขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ โอ้โห ปกติอ่ะมันจะได้แค่นี้นะ เนี่ยเร็วเร็วได้แค่นี้ แต่เนี้ยเร็วแบบปื๊ดนี่เลยอะสุดยอด โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาตบ monster ดีกว่า อุ้ยลดพลังไม่เป็นไรอะ แต่ว่าการการหลบเหมือนเดิมฮะก็คือกด กดต้องกด แอล หนึ่ง ค้างแบบว่า cover เดี๋ยวลองตบนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ครับเรา สามารถล็อกเป้า
Do you guys see what I see?
ล็อกเป้าได้แล้วสุดยอดมาก เอาละเออ
I am not into wildlife.
อะไร
More of a pet guy.
คือมัน
Let's not give ourselves away.
มันจะเล่นได้ง่ายขึ้นเลยทีเดียวฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับไม่ได้โดนครับ
Never miss!
อ้าวอ้าว โอเคครับ แล้วถ้า warp คือถ้า warp แบบว่าหลบโจมตีมันก็ สวยขึ้นนะ เอ้ย เอาละเออเออ แต่ละชิปเบรกก็ ต้องใช้ในเวลานี้นะ ล็อกเลยเอ้ยอะไร คือถ้า warp เนี่ยมันจะเป็นสีม่วงๆฮะโอ้ย หลบได้อยู่ฮะ นี่นี่ สุดยอดนะ ต่อไปเรื่อยฮะเออเออเอออืมอืมโอเค อันนี้ก็กด X ค้าง นี่เราจะไปอยู่ตรงนี้ได้ฮะ warp ได้อะไรได้ ถือว่าโอเคนะ frame rate ไม่ตกเหมือนเมื่อก่อนแล้วสุดยอดมาก โอ้โห Square Enix นี่
Is, uh, anybody else feeling a little...
เอาใจแฟนๆจริงๆนะ แล้วอะไรเนี่ย
Time to meet the Chocobos!
เอ อ หลบได้หลบได้รู้ทางหมดแล้วโอ้ยไม่ได้อีก เออ โอ้ยไม่ได้อะไรเนี่ยรถโคตรเยอะเลย เอาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว item ก่อน potion potion อุ้ยไม่ได้แดกอะ โอ้ย อ่าพอทันพอดีนะพอดี ตบตบตบ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่าพอพอดีเหมือนกัน โอเค แต่ถ้าว่าเวลาแบบหลบหลบโจมตีทำได้ทันทีนะ โอ้โหสุดยอดมาก เอาละแหมเออ เออ ตายดิครับตายดิเออนั่นแหละ อ๋อคือนี่เวลาเราเป้ากด X ได้เลยฮะสุดยอด โอ้โหแม่ง ถือว่าทำได้โอเคเลยฮะขอบอกสุดยอดมาก แม่ ทีมพัฒนา Final นี่คือ เอาใจแฟนๆจริงๆฮะเดี๋ยวเราไปตรงฝั่งนู้นดีกว่า นี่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  คือยังไงก็ต้องเดินเท้าเปล่าต่อไปนะ เดี๋ยวไปตบนี้ก่อนดีกว่า ไม่รู้จะตบได้ไหม ต้องชิปเบรกอะ โอ้ยกระโดดอืมอืม ดูดิว่าตบได้ไหม สรุปก็คือ ยังติดบาเรียอีกฮะ ไปไม่ได้ฮะ ไอเนี้ยติดบาเรีย แล้วจะไปยังไงวะเนี่ย ต้องตีตรงหัวมันหรือเปล่า ยังติดบาเรียเหรอบาเรียที่มองไม่เห็นนะดูเนี่ย เผลอๆด้วยว่าเราเราเล่นแบบเครื่องออกกำลังกายนะดูให้ดีๆ <laughs> นี่เครื่องออกกำลังกายดีๆนี่เอง ลดความอ้วนเลยนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงมันต้องมันต้องได้สิฮะเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ได้ไง แน่ตรงนี้มันต้องน่าจะไปได้ฮะ แต่สุดท้ายก็ไปไม่ได้ ไม่มีไม่มี X ด้วยไดโนเสาร์หน้าหมูเนี่ย ไดโนเสาร์จมูกหมู ตรงนี้ล็อกเลยฮะแล้วก็สิบเอ็ด มาเดี๋ยว อ้าวหลบทัน
Same to you.
โอ้ย เออเออ เอาอะไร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 หลบได้สุดยอดอุ้ยไม่ทันเฮ้ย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 พาลี่เอาละ เอส แล้วก็ อุ้ย เนาะเนาะเลย เอาละอุ้ยอุ้ยอุ้ยอืมอืมอุ้ยอีกแล้ว อุ้ยเออเออเออ โอ้ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดก อืม เอาละเออพุ่งเหลาในตำนานเอาเดี๋ยว อะไร เดนก็ใช้ไม่ได้อีก อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกแล้ว เดนเดนเดนเออโอ้ยมัน อย่าบอกว่าเนฟาริมมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเอออุ้ยตายไปแล้วเวลาไงเนฟาริมมาแล้ว จัดการเนฟาริมก่อนดีกว่า เออ จัดการตัวถูทงดีที่สุดครับ เออเออเออนั่นละ โอ้ยอืมอืมอะไร เทมเพสโตเลยเออ ตายไปเลยครับ สลบไปแล้ว
Sit this one out, champ.
เอาละเอสเออเออเอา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 เออเอออืมอืมโอ้ยไม่ได้แดกครับไม่ได้แดก
Time's over, buddy.
เอาละ เอ้ย อุ้ยอะไรอ่ะเออเออเออ เต็มที่เลยอะ เอาละไอ้นี่อีกงานหนึ่งเอออืมอืมอืม เทมเพสโตตายไปเลยเออ ตายไปแล้วเหลือการูล่าตัวเดียว พุ่งเหลาเออเออ เอาเลยอะไร อุ้ยหลบไม่ทัน อันนี้ยังเป็นยังต้องแก้อยู่ครับเรื่องหลบหลบแบบว่าหลบทันทีเนี่ย เอาละในเวลาเออ แล้วก็ เดินทัก สลบไปเลย ดิ้นดิฮะดิ้นดิดิ้นดิ้นเออ หลบไม่ได้อะ ยังเป็นปัญหาอยู่ครับตรงนี้ หลบทันทียังทำไม่ได้ อุ้ย ตายไปแล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง เนฟาริมมันก็มาอีกแล้วฮะ พวกทหารเนฟาริมอุ้ยอีกแล้ว เวแล้วไงฮะ อุ้ย โหชนโหชนโหชนเลย โอเคเอ้ยอืมอืมอืมเออเอ้าอีกแล้วโอ้โหแม่งกวนตีนเหรอกวนตีน อุ้ยหลบได้ฮะเจ๋งอยู่ เราเริ่มกัดจังหวะได้แล้วฮะ โอ้ยไม่โดนนะครับ เอาอีกแล้ว เอาเลยครับเอาละได้เวลา เอสเออ เนี่ยฟลิมก็บอกว่าน่ารำคาญจริงเลยจริงฮะ โอ้ยโอ้ยเออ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  อ้าวเอ้ย โอเคในระดับหนึ่งนะ มันก็ยังหลบได้อะไรได้อุ้ย ไม่โดนโจมตีเหรอ อืมอืมเอาละนะ โอ้ย ไม่โดนตายดิครับ เออ หายได้แล้ว เอาละได้เวลาเยี่ยเรียบร้อย แล้วตัวถือธง ตัวธงนี่อันตรายสุดแล้วอืมเออเออ เอาเอาเดนดีกว่า โอเค ใครใครยังมีอีก เออ หลบทันทีฮะ เออเออเออ อะไรอะไรอะไร เจอลุมครับสองพี่น้องลุม ครบเรียบร้อยโอ้โห
Ooh. Glad to put that behind us.
เมื่อกี้ เมื่อกี้จะใช้ท่าระเบิดอะ ถ้าโดนนี่คือตายทันทีเลยนะ game over ด้วยอะไรด้วย คือน็อกติสเนี่ยถ้าโดนโจมตีแบบว่าจนแบบ เอ็ม พี เหลือศูนย์ เอช พี เหลือศูนย์จริงๆก็คือ game over เลยนะ ส่วนนี้ส่วนนี้ตรงนี้คือยังยังไม่ได้ยังเป็นปริศนาต่อไป เดี๋ยวเราไปตบอีกอีกที่หนึ่งดีกว่า โดยรวมการต่อสู้โอเคเลยนะครับดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากขอบอกขอชมขอชมสุดยอดมาก เป็นแบบจอดมากจริงเลยจริงฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันต้องตรงนี้กระโดดกระโดดอีกเออนั่นแหละ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆครับอย่าอย่าได้หยุดฮะ นี่กระโดด เริ่มเหนื่อยแล้ว เอ้ยเหนื่อยเหนื่อยง่ายจริงในจริงฮะ แต่เราก็ไปเรื่อยๆแล้วก็ คือจริงๆอาจจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี้อันนี้หนีไปก่อนนะ โอเคเรียบร้อย ชิปก่อนหลบกันต่อสู้ฮะ เอาละตบการูล่านี้ดีกว่า เอส
Bigger they are.
อะไรเอออุ้ยอีกแล้ว มาเดี๋ยว อุ้ยมิมิยากิเลย เซนซาโตเวซาโตเซนซาโต อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลงพลังโจมตีขั้นเทพอะ เอาละเอาอีก โอ้ยโจมตีแรงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยฮะ เอาละ โอ้โหแม่ง จัดการได้ในพริบตาฮะสุดยอดมากเลย โบนัสบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีตัวนี้ฮะเจอแล้ว เจอบอสของวันนี้แล้วโอ้โห แล้วเข้าไปตบกันเลยฮะ ต้องโจมตีตัวบอสใหญ่สุดฮะเป็น mini boss อันนี้ สามารถแบบเก็บ อี เอ็กซ์ พี บานเลยทีเดียวถ้าแบบว่าทำได้ฮะ ได้เวลาจัดการ เจ้าตัวนี้แล้ว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตบนี้ก็ตายพอดีฮะเมื่อกี้มีสายตูดด้วยขี้เสร็จหรือไงเนี่ย รอรอให้บอกว่าเกรดเต็มก่อนแล้วก็ค่อยค่อยเปิดไอ้นี่ฮะอามิเกอร์ เอาละ ให้ร้อยสิบก่อน โอเค ตบ เอาละอุ้ย หลบพอดีอะไร เออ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  อะไรครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะไรจะไปไหน เอาดิเออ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  นี่เลยโอ้โหรถรถเพียบอะ เออหมด เอ็ม พี หมดละ ไปจัดการตัวอื่นดีกว่าไหม เอาละ parry ไม่ทันมันไม่ได้อยู่แนวแนว parry อุ้ย เอาละเอาละอะไรอะไร ไม่พอดีครับพอดีพอดี เออ อุ้ยเออเออ ไม่โดนนะไม่โดน อะไรไม่ทันนะไม่ทันไม่ทันไม่ทันเออเออเนปาลีมึงมาเสือกอีกแล้วมึงทำเป็นกูกูก้นหรือไงเนี่ย บอกแล้วมันได้อยู่แล้วเอาอีกนิดลบไปแล้ว อุ้ย นี่ก็วิ่งจังเลยอะแล้วก็โจมตีนี้ อย่าหมากัดครับ อย่าได้ปล่อยเด็ดขาดอุ้ยอะไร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 แม่ ตบไปแล้วสอง ปวดขี้ตอนนี้เหรอ แม่อุ้ยเชี่ย ลดครึ่งหลอดเลย อุ้ยอีกแล้ว ไม่ไหวอะต้องเดรนนะอันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะ มึงอย่าเสือกดิ เอาละ อุ้ยอะไรวะใช้ไม่ได้ อุ้ยอีกแล้วต้องเดทละ เออเอาพลังคืนมา เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมไม่ได้แดกครับอุ้ย เต็มสิเต็มสักที อุ้ยยังได้อีกนะไหม อะไรยังได้อยู่โอ้ยต่อสู้ มันมากฮะขอบอก เต็มแล้วแกเต็มเอาละเอือเอือเอาละเอือเอือเอือ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยไม่ได้แดกฮะ มามาเอื้อเอื้อเอื้อใกล้ตายแล้วใกล้ล้มได้ฮะใกล้ล้มแล้วเอื้อเอื้อเอื้อนั่นละอุ้ยอุ้ยโอ้ อะไร มาอะไร เอื้อนั่นแหละอุ้ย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 เอาดิครับล้มเลยล้มแล้วล้มแล้ว อะไรวะ เอ้ยอะไร อยู่มา อุ้ยเอาอีกแล้วฮะลุม แม่จะ แพรรี่ไม่ทันนะ ตายแล้วใกล้ตายแล้วเออตายสักที ต่อไปตัวตัวที่สองอืม โอเคตัวนี้ มาเนี่ย อ่าพาลี่เอสแท็ก เอาละตอนนี้อีกอืมอืมไม่ต้องไปสนใจในฟลิมฮะ ไม่โดนไม่โดนเฮ้ยลบลบโอเคอยู่ฮะอุ้ยอีกแล้ว เอาละได้เวลา เอาครับ ได้แน่เอื้อเอื้อเอื้อโอ้โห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 อะไรอะไรแทงแทงแท็กแทงแท็กนั่นแหละเฮ้ย ไม่โดนอะไร อย่าทำเป็นตัว Google ดิฮะเฮ้ยเฮ้ยโอเค เอาดิอะไรอะไร อืมอืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาละอันนี้ก็เก็บกลับไปเรื่อยๆฮะ บูทเลยบูทบูทบูทอืมอืมอืมเอาดิ เจอ Barbarian Attack อ่ะอุ้ยอุ้ยแล้วเออเรียบร้อย อันนี้อีกอุ้ยอะไร มาดิ นี่สวนกลับไป เอาละลุมลุมลุม เดินก่อน ดูพลังก่อนเออนั่นแหละ เอาละอุ้ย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  ลบได้ วิเศษมากนะเจ๋งลิงแพทนี้สุดยอดนะ ลบได้ด้วยโอ้โห เออแทงไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่ง เออดูดพลังก่อน ได้ต่อไปตัวต่อไป อืมเอออุ้ยอะไร อ่าปวดขี้ปวดขี้ เนฟาลิมมึงมาอีกแล้ว เนฟาลิมก็คือตัวทหารที่มันคอยแบบคอยตบเรานะ ต้องระวังเนฟาลิมด้วยมันชอบเสือก โอ้ยอะไรเออ นี่เลย ชิปเบรกเลยอุ้ยอุ้ยเออตายไปแล้วเอาเอาเอารอพาลี่ สวนไปเลยนั่นแหละ ยังไม่จบฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกอืมอืมอ้าวอ้าวอะไร เอ้ย เอ้ยล็อกทันนะ อุ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยยังไง เดินเดินเดินเอออุ้ยยังได้อยู่ฮะเดินโอเคอยู่ เอ้ย เอาละล็อกล็อกไอ้ตัวนี้ดีกว่าอืมอืมอะไรอะไรอะไรเออ ตัวตัวถือธงดีกว่า อามิเกอร์เลย เอาละอืมอืมอืมโอเค อุ้ยอุ้ยอะไรอะไร ไปไม่ได้ฮะ เอาละเออเออเออ เมื่อไรจะพอเมื่อไรจะตาย ครบ โอ้โห เอ็ก พี สามพันหกร้อยยี่สิบฮะ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม
Surprised we're still standing.
สุดติ่งกระดิ่งแมวฮะ โจมตีได้ไหลลื่นสุดยอดฮะขอบอกเลยขอชมเลยครับว่าแพทนี้นี่คือแบบต้องยกนิ้วให้เลยฮะ โอ้โหแม่สุดติ่งฮะ ยกนิ้วให้เลย ขอชมฮะ มันต้องอย่างนี้ดิฮะ แน่ หลบได้อะไรได้ฮะหลบทันทีฮะ ไม่เซ็งเหมือนเมื่อสมัยก่อนนะ ล็อก แล้วก็
This could be trouble.
ล็อกก่อนแล้วก็เออตบอีกอืมอืม
Let's clean him up quick.
เอาละ อุ้ยอะไรอะไรนี่ หลบได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาละเอสอืมพาลี่สำเร็จ โอเคเอาอีกเอาอีกเออนั่นแหละอะไรอะไรอะไรอืมแทงครับ
Be done with this riffraff.
Yes, sir.
โอ้โหแม่ง สุดยอดฮะขอบอก ของสุดยอดจริงๆฮะ แพทนี้นี่คือแบบอืมแพท สองจุดศูนย์ นี่ มันอะไรจะมันจะสุดยอดขนาดนั้นแต่ยังไม่พอฮะ ต้องการ minimap ด้วย เออ อะไรอืมอืมอืมอะไรครับคุณพี่ ตบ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 จนตายเลยเออเรียบร้อย อันนี้ล่ะ ล็อกอีก อุ้ยชิปเบรกไปอุ้ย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  เด่นเด่นเด่น อืมโอ้ยอีกแล้ว
Ignis, all business.
ไม่โดนนะไม่โดน โอ้โหแม่ง
That's all she wrote.
เอสซอซีโร่คืออะไร เก่งจริงเลยจริงฮะ เดี๋ยวรอรอจนถึงตอนค่ำก่อนดีกว่า แพทนี้นี่คือแบบเลยทีเดียวฮะ
Huh. Noct, over here. Hey, Noct.
มันไม่น่าจะมีนี่ละโฟกัส
Wouldn't want to miss out on this.
อ๋อกดกดสามเหลี่ยมครั้ง โอเคเอ็กดิ มา
It's bedtime.
มัน
Sounds good.
เดี๋ยวเดี๋ยวพอละ เพราะว่าให้ดูแค่ตัวอย่างเฉยๆ เฉพาะวันนี้วันเดียว <laughs> โอ้ยได้ไปแล้วฮะ ฟูลเซตซัสโต อันนี้มันเหมือนประมาณว่าคือถ้าเวอร์ชันจริงอ่ะมันเป็นภาพแบบแอนิเมชันเลยอันนี้แบบใหม่ฮะ มีการซูมแล้วโอ้โห โอเคครับอะไรเนี่ย มาเอ้ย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  level up level up ครับ นี่คือเขาบอกว่าเห็นแล้วบอกว่าเปลี่ยนฉากใหม่แต่ว่ามันยังมีจุดที่แบบว่า frame rate ตกอยู่ frame rate ยังตกอยู่นะครับอันนี้ อ๋อนี่ไงฉากใหม่ โอเค นี่สินะฉากใหม่ที่ว่า เออว่ะแม่ง อะไรเนี่ยกาเรียสสองคน คืออะไรเนี่ย มาดูฮะ ต้องมาดูต่อไปฮะอ่านญี่ปุ่นก็ไม่ออกฮะ save อ๋อก็คือ
Let's roll.
เราสามารถไปสองคนได้อ๋อ คือน็อกติกกับไดออสจะได้แบบว่าโจมตีแบบ โหย เบ้งๆอยู่นะฮะอ๋อให้ให้ไปตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย